สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคือ Bobby Shelby นะครับวันนี้ผมจะมาทำการแนะนำนักเตะเหมือนเดิมนะครับก็โอเคนะครับวันนี้เป็นนักเตะในตำแหน่ง กองกลางนะครับก็รวมทั้ง CAM แล้วก็ CM ด้วยนะครับก็ลองดูครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับซึ่งกองกลางที่ คุณแบร์ซิตี้จากทางเกาหลีเขาแนะนำมานะครับเขาบอก เขาแนะนำมามีแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับก็มาดูกันครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับจะมีตัวที่เพื่อนๆใช้อยู่หรือเปล่านะครับก็มาดูกันฮะ มาครับผม อันดับแรกนะครับเรามาดูก่อนครับว่าตำแหน่งกองกลางเนี่ย ยกตัวอย่างเป็นลุดกุลลิตนะครับ CM นะครับ โอเคนะครับมาดูค่าพลังที่สำคัญนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลางนะครับทั้ง CM แล้วก็ CAM ด้วยนะ อย่างแรกนะครับพวกเลี้ยงลูกนะครับคล่องตัวนะครับนี่มันจะมีบอกนะครับมันต้องเทียบใส่กับ เน็ตเวทนะครับโอเคครับผมจะเอาเน็ตเวทกับกุลิตมาเทียบกันนะครับว่า มันต้องการค่าพลังอะไรบ้างนะครับให้สังเกตดู นะครับถ้าเป็น CAM นะครับ นี่ครับความเร็วคล่องตัวเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้ครับควบคุมบอลนะครับ ค่าส่งควรจะมีเยอะๆนะครับพวกค่าส่งอะไรพวกนี้ตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่คอยสร้างสรรค์เกมนะครับให้กับเพื่อน คือเป็นตัวที่มีนิสัยอย่างเช่น Playmaker เป็นหลักนะครับพวกกองกลาง ธรรมดากองกลางห้องเครื่องแล้วก็กองกลาง ตัวรุกนะครับอันนี้เนี่ยครับดูครับเน็ตเวทเนี่ย กับกุลิตเนี่ยเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะ คือจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งครับที่มันเล่นได้2ตำแหน่งทั้งกลางรุกแล้วก็กลางห้องเครื่องนะค่าพลังเด่นๆนะครับ ที่อยากให้มีเยอะก็พวกยิงไกลนะครับ พวกปฏิกิริยาอ่านเกมพวกนี้นะครับให้มันเยอะๆไว้นะครับแล้วก็มี long shot taker ด้วยนะสำคัญมากครับ คือในเมเนเจอร์นะครับถ้ามันคิดอะไรไม่ออกนะมันมีจังหวะมันจะยิงเลยนะพวกที่มี นิสัยอันนี้นะครับ แล้วก็มี playmaker เป็นหลัก โอเคคร่าวๆกันแล้วนะครับเรามาดูบ้างนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับโอเคผมจะพูดถึงกองกลางที่เขาแนะนำมา4ตัวเด็ดๆนะครับก็เป็น ในซีรีส์ของ4กองกลางจตุรเทพของเรานะครับตัวแรกนะครับ ผม ตัวแรกเป็นตัวนี้ครับผมอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ยอดนิยมเลยก็เป็น ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนอะ รุดกุลิตนะครับผมก็คงไม่ต้องถามนะครับว่ารุดกุลิต คือผมเอามาทั้ง2ปีนะเอามาเทียบกันนะครับ กุลิตนี่เล่นได้ทั้ง CM CAM คือมันเล่นได้หมดเลยครับตั้งแต่กลาง รับยัน กองหน้านะฮะคุณผู้ชมเล่นได้หมดเลยอ่ะมาดูนิสัยกันบ้างครับนิสัยกุลิตนี่มีอะไรบ้างนะก็มี Speed Dribbler นะครับ Playmaker แล้วก็ Power Header นะครับ ก็ อย่างที่เห็นเลยครับ3อย่างนี้เลยครับ ค่าพลังแฝงค่านิสัยนะครับผมชอบติดพูดพลังแฝงก็ขออภัยด้วยนะฮะคุณผู้ชม ก็ ให้ดูที่ Playmaker เป็นหลักนะ การที่จะเอาตัวที่มาเล่นกองกลางเนี่ยถ้าขาดตัวนี้ไปนี่เกมคุณจะตื้อทันทีเลย โอเคมาเทียบค่าพลังกันครับว่านักเตะ2ตัวนี้นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะ เอาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะ เพียงแต่ตัวนี้มันต้องบวกสักประมาณ4หรือเปล่าเนี่ยครับ กุลลิต NHD ต้องบวก4นะค่าพลังถึงจะ พอๆกันกับกุลลิต TT นะครับ NHD เนี่ยผมใช้อยู่บวก2เองมั้งนะครับนี่ครับใช้แค่บวก2เองนะครับส่วนกุลลิต TT มันคือค่าพลัง มันเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ มันแพงกว่าครับดูกุลลิต NHD นะครับ ตัวประมาณ 11-12 ล้านครับแล้วก็บวก2 15 ล้านเองครับ ถ้าจะเทียบเท่ากับกุลลิต TT นี่ต้องบวก4ขึ้นนะครับก็65ล้านนะเรามาดู กุลลิต TT กันบ้างนะครับราคาเท่าไหร่บวก1ก็170ล้านแล้วนะครับ ก็ให้เลือกตัดสินใจเอานะว่าจะแบบไหนมันคุ้มกว่ากันเอาจริงๆผมมองว่า2ตัวนี้ก็ เก่งเหมือนกันนะครับมันแตกต่างกันอย่างหนึ่งคือนี่ฮะ FP นะครับ NHD นะครับดันใช้20นะครับ แต่ TT ดันใช้แค่18นะครับผมก็งงครับพลังค่าพลังเยอะกว่าแต่ใช้ FP น้อยกว่านะคือไม่รู้เขาเอาอะไรทำครับเอาอะไรคิดก็ไม่รู้นะโอเคผ่านไปนะครับสำหรับกุลิตจตุรเทพตัวต่อมานะครับเป็นคนนี้ครับผมเป็น เควินเดอะบรอยนะฮะเควินเดอะบรอยนะครับผมเอามาใน2ปีแล้วนะเอามาเทียบกันนะครับ โอเคพูดในตำแหน่งกลางรุกก่อนละกันนะครับ เดอะบรอยนะ ปี 18 TY กับปีTB นะโอเคครับผมค่าพลังแฝงนะครับ 18 TY เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะ เพราะว่ามันเป็นปี limited ด้วยแหละ เรามาดูนิสัยของพี่แกบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี Early Cross นะครับ Early Crosser นะครับมี Long Passer Long Shot นะครับ Playmaker คือครบเลยนะฮะสำหรับ เดอะบอยปี 18 TY ครบหมดนะครับในตำแหน่งกองกลาง เล่นได้ทั้งกลาง ตัวห้องเครื่องแล้วก็กลางรุกเลย มี hidden อย่างหนึ่งก็เป็น Corner Specialist ก็คือเป็น hidden นะครับเตะมุมได้ดีอย่างหนึ่งนะครับส่วน PTB ก็น่าจะคล้ายๆกันนะใช่ครับมี hidden เหมือนกันนะครับเตะมุมได้ดีเหมือนกันแต่ PTB จะไม่มี Early Cross นะ Early Crosser นี่โอ้เด็ดมากเลยอันนี้นะครับ การเปิดบอลด้านข้างนี่ถือว่า สุดๆอะ ถ้ามีค่าพลังแฝงนะถ้าเล่นใน CM นะครับ ก็ เดอะบอยปี 18 TY อาจจะลดลงมานะเพราะว่าจะเด่นไปในด้าน CAM มากกว่านะ นี่ครับผม ก็ค่าพลังแฝง ค่าพลังก็สูสีกันนะแต่ว่า 18 TY นะคือมันได้ความเร็วแล้วก็ speed ต้นเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สองตัวนี้ผมเคยลองใช้ของ ที่มีคนส่งทีมมาให้ผมรีวิวนะครับเดอะบอยปี 18 TY นี่ถือว่า ยังกะแบบว่าผมมองให้เป็น CM ที่เก่งเก่งอันดับต้นๆของผมเลยนะแต่ผมไม่มีปัญญาซื้อนะแค่นั้นนะคุณผู้ชม โอเคเดอะบอยจบไปครับผม พาเวลเน็ตเวทนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้ผมใช้อยู่บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะครับเก่งเก่งมาก คือมันเป็นตัวที่ เล่นเกมรุกดีแล้วก็ลงมารับดีนะฮะคนที่ใช้เนี่ยสังเกตดูครับมันจะลงมาแย่งบอลดีมากนะสำหรับตัวนี้ ผมใช้ทีผมติดใจเลยฮะคุณผู้ชมผมจะไม่เปลี่ยนกองกลางอีกแล้วนะครับเพราะว่า ผมว่านาเน็ตนี่คือน่าจะที่สุดแล้วสำหรับของผมนะ มาดูนิสัยกันบ้างนะครับนิสัยก็มี powerful driven free kick นะครับคือยิงลูกฟรีคิกได้อย่างรุนแรงนะฮะมี early crosser นะครับ มี long shot taker มี speed dribbler playmaker แล้วก็ corner specialist เป็น hidden นะครับก็เตะมุมได้ดีนะครับ คือค่าพลังแฝงearly cross เนี่ย มันจะมีน้อยนะครับมีน้อยมากนะครับนักเตะที่จะมีค่าพลังแฝงนี้มีไม่เยอะนะฮะ คือค่อนข้างจะแรนะ สำหรับเน็ตเวทนะครับก็ ราคาก็อยู่ที่44ล้านนะครับตัวที่แล้วผมลืมพูดราคาไปก็ขออภัยด้วยนะ ก็ ลองไป search ดูราคาเอานะครับคือผมพูดบางทีผมก็หลงหลงลืมลืมนะฮะ โอเคตัวต่อมานะฮะเป็นยังอยู่ในหนึ่ง จตุรเทพของกองกลางนะครับเป็น ตัวนี้เลยครับผม พอป็อกบานะฮะก็ ป็อกบาผมยกตัวนี้มานะเพราะว่าน่าจะเก่งสุดแล้วของป็อกบานะครับ ก็มาดูครับค่าพลังครับเล่น CM นะป็อกบากลางรุกก็ได้นะครับ ป็อกบาไม่มี hidden นะครับไปส่องมาแล้วนะก็มี นี่ครับเข้าปะทะได้ดีนะครับมี flair long shot ยิงไกลแล้วก็เลี้ยงบอล 1-1 ได้ดีครับ ถือว่าเป็นกองกลางที่ เป็นถ้าเป็น CM นี่เป็น CM ที่สมบูรณ์แบบนะขาดแค่ Playmaker ไปนะฮะ ส่วน PNSD จะมี Playmaker นะ ก็ลองเอาไปเทียบกันดูนะครับแต่ผมว่าป็อกบาไม่มี Playmaker ก็เอามายืนคู่กันกับ เน็ตเวทนี้ผมว่ามันน่าจะ perfect เลยแหละสำหรับแผงกลางนะ ป็อกบานะฮะก็ ค่าพลังก็เก่งนะครับเก่งมากๆตัวนี้มันยิงไกลดีอ่ะ คนที่เคยใช้เขาบอกว่ายิงไกลดีมากสำหรับป็อกบานะ ป็อกบาราคาอยู่ที่ประมาณ นี่ครับ99 ล้าน หรือประมาณ 90 ลองซื้อแล้วก็ลองเอามาใช้ดูนะแต่ผมจะเก็บตังค์ซื้อมันอยู่นะสำหรับป็อกบาโอเคหมดไปแล้วนะครับสำหรับกองกลาง4จตุรเทพของเรานะครับเรามาดูกองกลางที่เขาแนะนำเพิ่มเติมกันบ้างนะครับตัวแรกนะครับเป็น โรนัลดินโญ่นะฮะโรนัลดินโญ่ก็ติดทั้งปีกเลยนะ แต่ผมจะแนะนำเป็น ทางด้านตำแหน่ง CAM นะครับ โรนัลดินโญ่เนี่ย ถ้าเอาไปยืน CM ผมบอกเลยว่าเสียของนะครับก็เอามายืนเป็น CAM ดีกว่านะ มาดูค่าพลังครับ2ตัวนี้นี่ค่าพลังก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ผมให้ NSD นะเพราะว่าความเร็วแล้วก็คล่องตัวมันเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะนิสัยมาดูนิสัยกันบ้างครับไม่มีพลังแฝงใดๆทั้งสิ้นครับไม่มี hidden นะฮะก็มีนิสัยอย่างที่เห็นนะฮะ มีปั่นโค้งนะครับ เล่นลูกทักษะ playmaker นะครับ ชิปนะครับยิงลูกชิปแล้วก็ speed dribbler นะมีเหมือนกันเลยนะครับสำหรับ2ตัวนี้ ก็แนะนำเป็น PNSD นะราคาอยู่ที่46 ล้านนะครับ PNSD ราคาอยู่ที่ 52-53 ล้านก็สูสีกันนะครับแต่ผมมองว่า NSD ซื้อแล้วน่าจะคุ้มกว่ากองกลางตัวต่อมานะครับเป็นโทนี่โครสนะครับโทนี่โครสก็ เป็น CM นะครับโทนี่โครสนะครับก็2ตัวนี้ก็มันจะแตกต่างกันนะครับตัวหนึ่งมันจะมีความเร็วอีกตัวหนึ่งมันจะช้านะครับก็มาดูกันครับว่าดูนิสัยก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ นิสัยก็มีเท่ากันเลยนะฮะมี long pass นะครับส่งไกลนะครับ long shot ยิงไกลนะครับ playmaker technical dribbler แล้วก็ hidden เป็น corner specialist นะครับก็คือเตะมุมได้ดีนะครับโอเคนะครับมาดูค่าพลังกันบ้างนะครับก็พอเดาๆออกหรือเปล่านะครับว่าตัวไหนมีความเร็วตัวไหนไม่มีความเร็วนะครับคือมันก็ต่างกันประมาณ10กว่าแต้มอ่ะ16แต้มอ่ะถือว่าเยอะนะ ส่วนเรื่องของการเล่นกองกลางนี่ผมว่ามันแน่นดีนะครับสำหรับโครสแต่ว่ามันแค่ช้าไปหน่อยแค่นั้นแหละนะครับ กลางห้องเครื่อง ผมยกให้มันแบบว่าการจ่ายบอลการยิงไกลนี่ถือว่าสุดๆสำหรับตัวนี้นะโอเคนะความอึดนะครับ TT นี่กินขาดนะมีเยอะกว่านะครับส่วนคุมบอล PTB เยอะกว่านะครับค่าพลังต่างๆ PTB จะเด่นกว่านะครับสำหรับ กองกลางครับแต่ PTB อย่างที่บอกนะครับช้าครับผมส่วน PTT ก็มีความเร็วครับ ก็อันนี้เลือกแล้วแต่พวก เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับว่าอยากได้แนวไหนนะครับ แนวกลางแน่นก็ฝั่งซ้ายครับแนวกลางพอมีความเร็วพอไล่หวดไล่กวาดอะไรได้ก็ฝั่งขวาครับผม ก็ตามนี้นะฮะสำหรับโทนี่โครสนะครับราคา PTT อยู่ที่ 5M ครับผมส่วน PTB อยู่ที่ 13-14M ก็ ถือว่าถูกนะสำหรับกองกลางที่ครบเครื่องแบบนี้นะครับ ครบเครื่องแต่ไม่มีเรื่องของความเร็วนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ตัวต่อมานะครับผมก็เป็นลูก้าโมดริชนะครับ ผมเอามาเทียบกัน 2 ปีเลยนะ ก็เป็นตำแหน่ง CM แล้วก็ CAM ได้ด้วยนะสำหรับโมดริช โมดริช2ปีนี้นะครับ ค่าพลังก็สูสีกันนะครับ แต่ว่าเรื่องราคานี่โอ้โห ฟ้ากับเหวครับผม มาดูนิสัยครับ long passer นะครับก็คือพยายามส่งไกลนะครับ มี playmaker แล้วก็มี speed technical dribbler นะไม่ใช่ speed dribbler นะ คือมันเป็นตัวที่ถือว่าครบเครื่องนะครับสำหรับกองกลาง มาดูค่าพลังอื่นๆนะครับ มาดูในเรื่องของความเร็วนะครับ ปี 18 TY ก็กินขาดครับ เกือบ 10 แต้มเลยนะ แล้วก็ค่าพลังอื่นๆ ปี 18 TY เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็มีแววจะอัพ status เพิ่มด้วยนะสำหรับปี 18 TY นะฮะ ถ้าจะให้เลือกซื้อนะครับ ก็ลองเป็นปี TB ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปีอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆนะ เพราะว่ามันแพงมากนะครับสำหรับราคา โมดริชเรื่องการส่งบอลเรื่องการยิงไกลถือว่าสุดๆสำหรับคนนี้นะฮะลูก้าโมดริชนะ ปี TB ราคาอยู่ที่ 7M 8M แค่เท่านั้นเองนะฮะ ส่วนปี 18 TY 150 ล้านครับผมก็เลือกซื้อเอานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวสุดท้ายครับผมเป็นที่ติดมานะครับ เป็นสเตฟานเอฟเฟนแบกนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะครับเอฟเฟนแบกนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับเอฟเฟนแบกก็ติดมานะครับ คือตำแหน่งที่ถนัดของพี่แกไม่ใช่อันนี้นะ ผมให้เป็น CM นะ คือมันเก่งมาก ผมเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่ง ถ้าคนเคยดูคลิปผมจะเห็นนะครับว่าผมใช้เอฟเฟนแบกอยู่นะ ดูครับเอฟเฟนแบกค่าพลัง CM นี่ถือว่าครบนะ แต่ว่าไม่มีแค่ Playmaker เท่านั้นเอง ยิงไกลคมมากนะครับ แล้วก็มันมีอันนี้ด้วยนะครับ มีเข้าปะทะได้ดีนะครับ แล้วก็มี Injury Free นะครับ ส่วน Hidden ก็มีเตะมุมได้ดีนะครับ คือ Corner Specialist นะครับ อ่านยากจริงเลยนะครับ ก็เล่นได้ทั้งกลางรุกแล้วก็กลางห้องเครื่องด้วยนะสำหรับ เอฟเฟนแบกครับ ราคาก็อยู่ที่ 4M นะครับ ลองใช้ดูนะ ผมว่าคุ้มนะ คุ้มกับ CM มาก ๆ เลยสำหรับ เอฟเฟนแบกตัวนี้นะ ใครที่ยังไม่มีตังก็ซื้อมาลองใช้ดูนะฮะ ผมเคยใช้แล้วนะ เด็ดจริงนะครับ ก็ลืมใส่มานะครับ เป็นนี่ครับฮวนเซบาสเตียนเวรอนนะครับ แนะนำเป็นปี TT นะครับ ก็ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องยิงไกลนะโอ้โหโหดมากนะครับ ยิงไกล พลังยิงอะไรพวกนี้มันเยอะนะครับ นิสัยก็มีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะครับ มี long shot taker นะครับ มี playmaker แล้วก็มี outside foot shot นะครับ คือหลีกเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัด นะครับ เวลอนนะครับ ส่วนตัวยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าเคยเห็นคนใช้เคยเจอก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ คือยิงไกลโหดมากนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับการแนะนำกองกลางนะครับ ในตำแหน่ง CAM แล้วก็ CM ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใคร มีตัวอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เผื่อคนที่เข้ามาดูเขา จะได้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ ว่าตัวอื่นมันมีตัวที่เก่งไหม เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้ทุกตัวนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องแผนก็ ทีมผมยังไม่ไปไหนเลยฮะ รอสักพักนะฮะคุณผู้ชม ลาคุณผู้ชมไปเท่านี้นะฮะ บ๊ายบายครับผม